สวัสดีครับ ผมนายสอนเจ้าวงศ์เลขที่ สามสิบสี่ ห้อง สองสองสาม วันนี้ผมจะมา นำเสนอบทร้อยกรองสำหรับคำควบกล้ำที่มีต่อตัวรอเรือลอลิง แล้วก็วอแหวนนะครับ กลางคืนอย่ายืนนาน สัตว์เลื้อยคลานอยู่ข้างคลอง ฝูงลิง ตีฉิ่งกลอง ถือไม้พองเข้ามาพลัน ลาลับแล้วพลับพลึง เงินสลึง อย่าพึงคัน เป่าขลุ่ยอย่าคุยกัน ให้อดกลั้นวันกล้ำกลืน วางหาบก้มกราบพระ หากชนะอย่าพึงตน ตละไคร่ สิ่งใดกล ใช้น้ำฝนล้างให้ดี เครื่องกรอง ก็ของไทย ซื้อมาใหม่ใช้ของฟรี หอยแครงแพงเต็มที่ โชคไม่มีที่ตรากตรำ ควายขวิดอย่าคิดหนัก ถือจวักไปตักแกง คำจานอยู่บ้านใหม่ นั่งไกวเปลเหลูกยา ใครใครครวญหาวิชา คนมีค่าได้ว่าความ ขอบคุณครับ